เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ นิโคลัสยืนยันได้พาสปอร์ตไทยแล้วพร้อมจะลุย ยู-23 ปีชิงแชมป์เอเชียนะ โดยแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ยืนยันทำพาสปอร์ตไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และ OB โอเดนเซ่ต้นสังกัดก็ตอบรับสมาคมในการปล่อยตัว มาลุยศึกชุด ยู-23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบสุดท้ายอย่างแน่นอนอยู่แล้ว โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ชุดเตรียมสู้ศึก AFC ยู-23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานที่ไทยอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับทางเกาหลีใต้ เวียดนาม และก็มาเลเซีย ซึ่งจะแข่งขันนะฮะ นัดแรกในวันที่ 2 มิถุนายนที่ถึงนี้ ล่าสุดทีมงานข่าวได้รับการยืนยันจากทางนิโคลัส มิเคลสัน แบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์จากสโมสร OB โอเดนเซ่ทีมในลีกสูงสุดของทางเดนมาร์กว่าเขาคนนี้ได้รับพาสปอร์ตไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ต้นสังกัดยังยินดีที่จะปล่อยตัวให้มาแข่งขันตามช่วงไปทีฟีฟ่าเดย์อีกด้วยนะ โดยเจ้าตัวนั้นต้องการรับใช้ทีมชาติไทยชุดนี้ เพื่อเป็นการเติมเต็มความฝันของคุณแม่ วิชุดาเก่งเขตจิต ที่เป็นชาวจังหวัดพิษณุโลกโดยกำเนิด ซึ่งหลังจากเคลียร์เรื่องเอกสารความเป็นคนไทยได้เรียบร้อยแล้ว จึงไม่ได้มีปัญหาติดขัดใดๆอีกต่อไปเจ้าตัวจะมาเล่นกับทางทีมชาติไทยอย่างแน่นอนในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจน้องๆที่เป็นลูกครึ่งกันด้วยครับ สู้ๆนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ทีมไทยกระหึ่มเอเชีย บีจี ปทุมไล่บทชุนนำดราก้อนโอกาสยิงเป็น 10 เลยนะ โดยทางสโมสร บีจี ปทุมทีมตัวแทนจากประเทศไทย ลงสนามแมตช์ชี้ชะตา เข้ารอบกับทางชุนนำดราก้อน ทีมแชมป์ฟุตบอลถ้วยเกาหลีใต้ โดยปรากฏว่า บีจี ปทุมบุกแหลกใส่ทีมแชมป์บอลถ้วยเกาหลีใต้ชุนนำดราก้อน แต่น่าเสียดายที่ทั้งคู่เสมอกันไป 0-0 โดยที่ บีจี มีสถิติเหนือกว่าชุนนำดราก้อนอย่างเห็นได้ชัดเจนและ บีจี มีโอกาสลุ้นจบสกอร์มากถึง 10 ครั้ง ครองบอลนานมากกว่า 60% อัตราการจ่ายบอลมากถึง 427 ครั้ง จ่ายบอลแม่นยำมากถึง 85% ส่วนชุนนำดราก้อนมีโอกาสจบสกอร์เพียงแค่ 6 ครั้ง อัตราการจ่ายบอล 208 ครั้ง ส่งผลให้ บีจี ปทุมเก็บเพิ่มเป็น 12 แต้ม ทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ นะผมเป็นว่างานนี้ดีใจกันด้วยนะฮะ กับทาง บีจี ปทุมในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ฉลามชล แรบบิทเป็นทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดจากทางลงสนามทั้งหมดเลยนะ โดยงานนี้ชลบุรี FC และก็ BG ปทุมกลายเป็นทีมที่มีสถิติการยิงประตูคู่แข่งได้มากที่สุดในศึกลีโวไทยลีก 2021 โดยทั้งสองสามารถทำประตูยิงได้ 24 นัด จากการลงเล่นทั้งหมดในครั้งนี้ สำหรับเกมที่ทางชลบุรี FC ทำประตูได้นั้นมี 4 เกมจากการลงเล่นทั้งหมด 28 เกม ในการเยือนแพ้โปลิศเทโร FC ไป 0-2 เยือนแพ้แบงคอกยูไนเต็ดไป 0-1 เยือนเสมอนครราชสีมามาสด้า FC 0-0 และก็เยือนแพ้ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดไป 0-1 ส่วน BG ปทุมที่ทำประตูไม่ได้นั้นมี 5 เกมจากการลงเล่นทั้งหมด 29 เกม เปิดบ้านพ่ายลีโอเชียงรายไป 0-2 เปิดบ้านพ่ายโปลิศเทโร FC ไป 0-3 เยือนเสมอนครราชสีมามาสด้า FC 0-0 เยือนแพ้การท่าเรือ FC ไป 0-1 และก็เยือนเสมอ PT ประจวบ FC ไป 0-0 เป็นว่างานนี้นะผมถือว่าเป็น 2 ทีมที่ยิงได้มากที่สุดแล้วในไทยลีกในช่วงฤดูกาลนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ช้างศึกกับภารกิจทวงแชมป์ซีเกม โดยมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 จะเปิดฉากชิงชัยกันอย่างเป็นทางการที่แดนเหงียนเวียดนามในช่วงเดือนนี้แล้วนะครับ ปฏิเสธไม่ได้มาว่าสำหรับประเทศไทยเหรียญทองที่ใหญ่ที่สุดคงจะหนีไม่พ้นฟุตบอลชาย อย่างที่ทราบกันดีมาว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาดราม่าเกิดขึ้นมากมายเกี่ยวกับทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกม โดยเฉพาะเรื่องของโปรแกรมฟุตบอลลีกและฟุตบอลถ้วยในประเทศทับซ้อนกันกับการแข่งขันซีเกม ส่งผลให้บรรดาสโมสรต่างๆนั้นไม่ยอมปล่อยตัวผู้เล่นให้กับทางทีมชาติ จนในที่สุดแล้วเกิดการแถลงข่าวแฉถึงปัญหานี้ บริษัทไทยลีกจำกัดผู้กำกับดูแล จึงได้ออก action ออกมานะผมและก็จัดการเลื่อนฟุตบอลไทยลีกให้จบเร็วขึ้น รวมถึงเลื่อนการแข่งขันรอบรองชนะเลิศฟุตบอลลีกคัพออกไปเตะในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมแทน และถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นก็ตามที ทีมชาติไทยก็ไม่ได้ตัวผู้เล่นตามที่ต้องการอยู่ดี โดยข้อจำกัดบางสโมสร นอกจากนี้ทีมชาติไทยก็จะไม่มีเวลาให้ฝึกซ้อมร่วมกันอีกด้วย เนื่องจากไทยลีกจะจบฤดูกาลลงในวันที่ 4 พฤษภาคม ขณะที่โปรแกรมนัดแรกในซีเกม 2022 เราจะลงสนามในวันที่ 7 พฤษภาคม จึงทำให้ต้องออกเดินทางทันทีเมื่อฟุตบอลลีกจบลงในครั้งนี้ ซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำฐานะผู้จัดการทีมต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งเปรยเอาไว้ในการเข้าร่วมงาน Meet the Press ของสมาคมผู้สื่อข่าวมาว่าเรานั้นอยากได้เหรียญทองซีเกมในครั้งนี้ แต่ก็เป็นเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ เพราะในขณะที่เราเผชิญกับข้อจำกัดมากมาย หลายชาติต่างก็เริ่มทีมกันไปแล้ว โดยเจ้าภาพเวียดนามซึ่งเป็นแชมป์เก่ามีการหยุดลีกถึง 4 เดือน เพื่อการนี้และพวกเขาก็เพิ่งจะอุ่นเครื่องเสมอกับทางเกาหลีใต้ชุด U20 ปี ในขณะที่อินโดนีเซียยกพลไปฝึกซ้อมที่เกาหลีใต้ 2 สัปดาห์ ส่วนเมียนมาไป UAE 2 สัปดาห์ และสิงคโปร์ก็รวมตัวกันเข้าแคมป์ตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งซีเกมครั้งนี้ไม่ง่ายอย่างแน่นอน ซึ่งแผนงานเบื้องต้นของเรานักกีฬากลุ่มแรกจะออกเดินทางวันที่ 4 พฤษภาคม ลงเครื่องที่กรุงฮานอย ก่อนต่อรถไปที่เมืองนำดิน ส่วนกลุ่มที่ 2 ที่ยังต้องลงเล่นไทยลีกนัดสุดท้าย เนื่องจากสถานการณ์ของทีมยังมีลุ้นอันดับนะฮะ จะออกเดินทางไปพร้อมกับตนในวันที่ 5 พฤษภาคม เราจะฝ่าฟันปัญหานี้และข้อจำกัดมากมายที่เกิดขึ้น เพื่อทำผลงานให้ดีที่สุด ซึ่งตนก็ไม่รู้มาว่าจะได้เหรียญทองตามที่ทุกคนคาดหวังหรือไม่ แต่เรานั้นจะทำเต็มที่ภายใต้ความพร้อมทั้งหมดที่เรามี มาดามแป้งยืนยันเอาไว้เช่นนั้น สำหรับฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ 31 ช้างศึกทีมชาติไทยชุดอายุ 23 ปี อยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับทางมาเลเซีย กัมพูชา สปป.ลาว และก็สิงคโปร์ โดยจะฟาดแข่งกันที่เทียนตรวงสเตเดียมในเมืองนำดิน โดยประเดิมนัดแรกพบกับทางมาเลเซียวันที่ 7 พฤษภาคม ต่อด้วยพบกับทางสิงคโปร์วันที่ 9 พฤษภาคม จากนั้นพบกัมพูชาในวันที่ 14 พฤษภาคม และปิดท้ายรอบแรกพบกับทางสปป.ลาววันที่ 19 พฤษภาคม โดยลงเตะเวลา 19 นาฬิกาทุกนัด ส่วนรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันวันที่ 16 พฤษภาคม และชิงชนะเลิศจะแข่งขันในวันที่ 19 พฤษภาคม ซึ่งนับตั้งแต่กีฬาแหลมทองเปลี่ยนมาเป็นกีฬาซีเกม ช้างศึกทีมชาติไทยครองความยิ่งใหญ่มาตลอด 45 ปีเต็มๆ โดยเป็นแชมป์มาแล้วทั้งหมด 14 สมัย มากที่สุดในบรรดาเพื่อนร่วมภูมิภาค อย่างไรก็ตามเมื่อครั้งที่แล้วเราต้องบอบช้ำและขายขี้หน้าจากการกระเด็นตกรอบแรกนำซ้ำแชมป์ยังตกเป็นของเวียดนาม คู่รักคู่แค้นที่ตบหน้าเราฉากใหญ่ ด้วยการแซงหน้าผงาดเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนในยามนี้ หวังว่าในครั้งนี้แฟนบอลไทยจะกลับมาชุ่มชื่นหัวใจกันอีกครั้ง กับการทวงตำแหน่งเจ้าซีเกมคืนมา แต่หากว่าเรานั้นทำไม่สำเร็จก็คงต้องย้อนกลับไปโทษที่ต้นตอของปัญหา ซึ่งการจัดวางโปรแกรมการแข่งขันลีกในไม่เป็นใจกับทีมชาตินี่แหละครับ คือสาเหตุใหญ่มาโดยตลอดอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันคำพูดของท่านนายกสมาคม ที่เคยกล่าวเอาไว้ว่าเราก้าวข้ามอาเซียนไปแล้วนั้น มันคงจะกลับมาหลอกหลอนเราอีกครั้ง ไปอีกนานแสนนานเลยก็ว่าได้ ถ้าเราไม่สามารถก้าวข้ามจริงๆเอาเป็นว่างานนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผมรับไม่ได้นะ โค้ชเตี้ยเผยหลังฉลามชลบุกเจ๊าราชบุรีไป 2-2 ในเกมล่าสุด โดยสะสมพบประเสริฐกุนซือชลบุรี FC เผยหลังนำทีมบุกเสมอราชบุรี FC สุดมันไป 2-2 ในศึกรีโวไทยลีกนัดที่ 29 เมื่อวันที่ผ่านมา รับเสียดายที่ผู้เล่นมากกว่าแต่เก็บชัยไม่ได้ในครั้งนี้ โดยหลังเกมโค้ชเตี้ยกุนซือฉลามชลได้เผยมาว่าเกมนี้ถือว่าเราทำได้ดีนะ แต่ในส่วนที่เรามีผู้เล่นมากกว่า บอกได้เลยว่ายอมรับไม่ได้จริงๆ โดยเฉพาะเกมรุกที่ยังไม่หลากหลาย และการเสียประตูที่ค่อนข้างจะง่ายมาก เราเสีย2ประตูในเกมนี้เหมือนเกมที่ผ่านมา ซึ่งเราก็ต้องกลับไปทำการบ้านกันต่อไป การเสียประตูแบบไม่มีเหตุผลผมรับไม่ได้ทุกๆเกมที่เราเล่นนั้นก็หวังจะคว้า3แต้มอยู่แล้วโดยเกมต่อไปเราต้องไปเยือน BG ปทุมยอมรับเลยว่าหนักอย่างแน่นอนเกมเยือนทุกเกมไม่ง่ายนะต่อให้คุณเป็นทีมระดับท็อปขนาดไหนเกมเยือนก็ยากทุกครั้งเสมอยิ่งตอนนี้ BG เขาเล่นได้เป็นระบบและก็แข็งแกร่งเขายกระดับไปเอเชียแล้วมาตรฐานของเขาขึ้นเร็วมากแต่เรานั้นก็ต้องการจบอันดับให้ดีที่สุดในครั้งนี้เพราะหลายปีที่ผ่านมาชลบุรีก็ไม่เคยขึ้นมาอยู่ในกลุ่มหัวตารางคะแนนได้เลยและสุดท้ายถามว่าอยากจะ rotation ใหม่ไหมจริงๆแล้วผมอยากจะส่งชุดใหญ่ลงเล่นด้วยซ้ำไปแต่มันก็มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บส่วนเป้าหมายในบอลถ้วยเราก็ต้องการด้วยในครั้งนี้อยู่แล้วโค้ชเตี้ยก็ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ครับสำหรับทางโปรแกรมต่อไปของทางชลบุรี FC จะออกไปเยือน BG ปทุมในศึกบริโวนัดที่ 30 วันที่พุธที่ 4 พฤษภาคมเวลา 18 นาฬิกาณสนาม BG Stadium ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ใครแฟนพวกเขาตามติดมารับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ